เวสนะคะ ช่วงนี้ทะเลสองข้าง
เอาถ่ายข้างโน้นก็ได้
เป็นทะเลหมอกนะคะ
ถ่ายข้างโน้นก็ได้
ก็ต้องถ่ายสองข้างเพื่อเป็นหลักฐาน
ถ่ายสองข้างก็ถ่ายข้างหน้าสิ
ให้ทราบว่า เป็นทะเลหมอกกว้างขวางนะคะ
เออวันนี้มืดๆถ่ายรูปไม่ได้เด็ก
เราก็ขึ้นบ้าง
ไม่โอเค
นู่นมีเรือมาแต่ไกล
เอาคุกโยนทิ้งเอาคุกโยนทิ้งทะเลไปนะ ไม่พูดแล้ว
นี่ค่ะเราถึงขึ้นสะพา
โอ้แต่น้ำใสมากเลยเนี่ยเห็นไหม
นน้ำสองข้าง
<laughs> โอ้ชอบดูจังคนที่เขาตกปลาเนี่ย
ตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงว่างออกไป น่าจะเป็นช่องว่างไปนู่นสู่มหาสมุทรไปนู่น
มหาสมุทรอะไรล่ะ
มหาสมุทรด้านนี้เป็นแอตแลนติก
แอตแลนติก
ด้านโน้นเป็นแปซิฟิก
เหรอ
แต่ตรงนี้คือทะเลคาริบเบียน
อือฮึ
เฮ้ยมาคาริเบียนอีกแล้วเหรอ
คาริบเบียน ทะเลนี้แหละคือทะเลคาริบ้เบียน
โอ โอ
จิม้มี่บอก
อ้างชื่อจิมมี่อีกแล้ว
อ๋อ จิมมี่เป็นคนบอกจริงๆ
จิมมี่หลับไปแล้ว
จิมมี่ไม่ได้หลับ จิมมี่นั่งดูอยู่
เดี๋ยวจิมมี่ก็จะซื้อกระท่อมหลังละพันเหรียญให้
จิมมี่ sit and see allow
เออบ้านตรงนั้นบ้านตรงที่เกาะ ที่เป็นเกาะที่เวส ที่
คีเวส
คีเวสอ่ะ เขาบอกหลังนึงตั้ง6-7 แสนเลย
โอ้ยสวยงามมากเลย
ก็แพง
ฮะ
บ้านที่อยู่ตามเกาะ
แพงครับแพง
แพงอะสิ
นะคะเขามีบ้านสวยงาม
แล้ว
บ้าน
แพง
มาก
เรือนั้นก็ไม่ถูกนะ
ปริมาณ หนึ่งปริมาณบ้านมันน้อย
ฮะ
บ้านเรือที่เป็นแพอะ
นี่คลิปที่3 แล้วนะคะนี้
พื้นที่จำกัด
ทำไมอ่ะ
คงไม่ถูก
อ๋อคงไม่ถูกใช่คงไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าเขาต้องปลูกพิเศษพอ
เนี่ยค่ะ
พอ
น้ำขึ้นเรือก็
นี่ค่ะพอเป็น
ใกล้ถึงสะพานแล้วเนี่ย
แพก็ยกขึ้น
ถนนที่เป็นพื้นดินก็จะมีทะเลสองฟากฝั่งนะคะ
ใกล้ถึงสะพานแล้วเนี่ยสะพานเก่าอ่ะ
อ่า
สะพานเห็นอยู่ริบๆสะพานเก่า อยู่ทางโน้นเมื่อกี้
ตรงนี้เขาก็ใช้ไม้นะ
จอดตรงไหนได้
ใช้ไม้ทำรั้วนะ
เนี่ยมีจุดชมวิวแล้วโต้ ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ว่าเอาไว้ใช่นะ
นี
นี่เหรอ่สะพานนี่เหรอ
มองเห็นสะพาน
เออสะพานหัก
มองเห็นสะพานด้านนี้
โอ้นึกว่าหนู take picture of this
อ๋อ สะพานหัก
นี่ไงรถจอดไว้จอดขวามือโต้
ตอนนี้
อ่า
เอาจะจอดเหรอ
จอดที่คะ
จอดไทย
เอาจะ
เตรียมตัว
เหรอ
ลงเหรอ
ป้าเตรียมตัว
เอามีฮอขึ้นมาเขาส่องดูนั่นน่ะฮอน่ะเขาส่องดูนะ
จะเห็นไหมเนี่ย
เออนี่รถก็จอดนั่นแหละค่ะ
ว่าตรงนี้หรือ
ต้องไปถ่ายตรงเฉียงๆหน่อย
ระวัง
จักมองอย่างจะลงไปขายเหรอี
จ ด
โอ้ต้องลงไปตรงหินนู่นเลูย
จ ด
โอ้โห
จัดระวังโต๊ะ
อ่ะลงครับมาลง
ระวัง
ลงไหม
ครับ
ลงไหมข้างหลังเนี่ย
ไม่ลง
ไม่ลงนะ
ก็เปิดประตูให้
ไปคุณลงก่อนข้างหลังไม่ลง
ไม่ได้
เออลมเย็นดีมากข้างนอก
อืม
ลมลงมาละ
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว มาถึงสะพานขาดแล้ว
ได้บ้างไหม
เฮ้ยวันหลังจะต้องทำไอ้เนี่ย ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
โอกาสหน้าพี่จะมาหา ใหม่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนอึ๊บ
ถ้าลงยากนี่ต้องไปนั่งหลังนะ
เออ
นั่งบนเนี่ย
ที่เนี่ยเขาจะมีคนมา เขาทำอะไรเขามาทำอะไรเขามาตกปลานั่นน่ะ เขามาตกปลานั่นน่ะ
เดินลงไปแล้วฮะคุณป้า
กลัวลื่น
ไปถ่ายตรงสะพานนั่นเลย
กลัวลื่นต้องค่อยๆลง
ค่อยๆฮะค่อย
กลัวลื่นค่อยๆลง ไปพี่น้อยค่อยๆลง
เขาเอารถลงไปได้เขา
ก็มีที่เกาะ
ๆค่อยๆลงฮะค่อยๆลง
เฮ้ยเสียงอะไรแป๊ดแป๊ด ลื่นนี่ตะลุบตุ๊บตับเลยนะนี่อย่าเป็นนับเป็นเล่นนะโตลูกเอ้ย นี่สะพานอยู่ด้านนี้ค่ะ
ลงมาเลย
สะพานเก่าใช่ไหม ค่อยๆพี่น้อยตะลุบตุ๊บตับแต่มนมันยังคล่องอยู่นะ ตะลุบตุ๊บตับง่ายๆอย่าให้ลุงลงมันตะลุบตุ๊บตับเลยนั่นน่ะ
เดินลงไปเลยฮะคุณลุง ฮะ ค่อยๆค่อยๆ ดูเวลา
อ๋อโต้แต่ก็มีรถทางรถลงทางโน้น
ดู
แต่เราไม่ชำนาญทางโต๊ะพ่อถ้าเป็นนั่นเอ้ยเดี๋ยวหงายท้องหงายไส้
ค่อยๆฮะ ดูทางเดินนะคุณลุง
ลุงขาทางนี้ลงง่ายกว่าค่ะ
เออเหรอ
นั่นดีกว่าอันนี้ ได้หมดได้หมดไปเลย
ได้ทางนี้ลงง่าย
โอกาสหน้า นั่น
โอ้
<laughs> พี่จะมาหาใหม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วปล่อย บอกแล้วปล่อยมือปะโถ โอกาสไม่เป็นไรเราจะมาดูลุงแสดงก่อน
ไม่นะครับผม
ยูทูบเบอร์ได้ล้มไปแล้วสายหนึ่งอ้าวลุก ลุก ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ลุงขึ้นก่อน ยูทูบเบอร์เกิดเหตุอุบัติเหตุร้ายแล้วนะคะลุงคำพ่อคำคูณ เอาลงขึ้นดิ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรกันเนี่ยเอาขาหลังกับขาหน้ายันกันดีๆบอกแล้ว บอกแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องสนุกอันนี้แกล้ง
พี่ยังไม่กล้าลงเลยตรงนี้อ่ะ ทำเป็นเล่นนะป้ายังไม่กล้าลงเลย นี่มีฮอคอยส่องดูด้วยนะคะ ไม่ลงดีกว่า ไม่จะลงมาทำไมอ่ะ อากาศดีลมดีนะคะ ทางนี้ฝั่งทางฝั่งตะวันออก ทั้งหลังด้านหลังเป็นฝั่งตะวันตกค่ะ ลงไม่ได้ เรามายืนชมวิวตรงนี้ดีกว่า เพราะเราลงไม่ได้ อ๋อ นี่ตรงนี้คืออาจจะแถวว่าเป็นสะพานเก่า ยืนดูกินลมชมวิวแวะข้างทางระหว่าง คีเวสกลับไปทางดีโทนานะคะ โดน โดนโก กินลมชมวิวระหว่างทางนะคะ คลิปนี้ ขอลงแค่นี้นะคะ แวะข้างทาง ดูชายฝั่งมหาสมุทรทางด้านนี้เป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ สวัสดีค่ะ